วันนี้แฟนใจดีทำแฮมเบอร์เกอร์ไก่ทอดให้กินนะคะทุกคนจ้ะ น่าทานไหมคะทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีนะคะทุกคนจ้า สวัสดียามเย็นๆนะคะทุกคน พระอาทิตย์จะตกดินนะคะ เสียงรถก็ดังดังดูเอ๋ย แดดรำไรแล้วค่ะทุกคน แดดรำไรแล้ว พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วจ้าทุกคน มาเบิ่งดอกไม้คือเก่า ดอกไม้งามๆนะจ๊ะ ดูค่ะทุกคนสวยมากเลยเนาะ ไม่มีอะไรค่ะทุกคนจ๋าวันนี้มาดูดอกไม้จ้า วันนี้แฟนไปรับมาแล้วก็ได้กิน อาหาร เขาทำ ไก่แฮมเบอร์เกอร์ให้กินค่ะทุกคน ผักก็ไม่ขึ้นไม่ใหญ่ไม่โตเลยได้แค่นี้แหละค่ะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะทุกคนจ้า สงสัยต้องเก็บผักเข้าไปในบ้าน อืม ได้ยินเสียงนาฬิกาไหมคะทุกคนจ้า กี่โมงทุ่มหนึ่งหรือเปล่า ผักไม่โตอากาศเริ่มเย็นแล้วจ้า ผักไม่โตแล้วจ้า สงสัยจะได้เก็บ ถ้าไม่เก็บกินก็เก็บเข้าไปข้างในค่ะทุกคนจ้า อากาศเริ่มเย็นแล้ว ตอนเย็นมาก็เริ่ม หนาวแล้วค่ะทุกคน เช้าๆมาก็ หมอกยังไม่ลงนะคะทุกคนจ๋า แต่ว่าเย็นแล้วค่ะ อากาศเย็นเย็น ค่ะ มีแต่ ต้นโหระพาฝรั่งค่ะทุกคน ก็สวยอยู่กำลังจะขึ้นแต่ว่าสงสัยเขาจะไม่ขึ้นโตกว่านี้แล้วค่ะ เพราะว่า จะเข้าหน้าหนาวแล้วต้องเก็บผักเข้าไปข้างในจ้า อากาศเริ่มเย็นแล้ว แมลงอะไรไม่รู้ชอบมานั่นค่ะทุกคนจ้ะ ใบเขาแบบ ใบเขาไหม้เลยค่ะทุกคน บรรยากาศริมระเบียงเหมือนเดิมค่ะทุกคนจ้ะ ตอนนี้ก็ บรรยากาศเย็นลงแล้วจ้ะ ตอนนี้นะคะ ประมาณทุ่มกว่าแล้วค่ะทุกคนจ้ะ ลมเย็นๆมาแล้วค่ะ น่าจะเดือนหน้าใส่ได้เอาผักเข้าไปข้างในค่ะทุกคนจ้า บรรยากาศเย็นๆ ชมดอกไม้ สวยมากค่ะ สวยสวยสวย ไปแล้วนะคะทุกคนจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ดูลมแรงนะคะทุกคน ลมแรงๆค่ะทุกคนจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีนะคะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจ้า ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ